ค่ะคุณวิรศักดิ์ปกติเนี่ยเวลาเราจะไปดูโบราณวัตถุหรือว่าศิลปะวัตถุสักชิ้นหนึ่งเนี่ยส่วนมากแล้วเราก็จะต้องไปดูที่พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติถูกไหมคะแต่ว่าอีกไม่นานค่ะเขาบอกว่าเราจะได้ไปชื่นชมโบราณวัตถุแล้วก็ศิลปวัตถุโดยที่ไม่ต้องเดินทางไปที่พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติกันแล้วเพราะว่ากรมศิลปากรกระทรวงวัฒนธรรมร่วมกับห้างสรรพสินค้าไอคอนสยามเตรียมเปิดพิพิธภัณฑ์ค่ะคุณผู้ชมจัดแสดงโบราณวัตถุแล้วก็ศิลปวัตถุไปติดตามเรื่องนี้ได้จากรายงานค่ะ
ครับ
หลังจากห้างสรรพสินค้าไอคอนสยาม ร่วมมือกับกรมศิลปากร กระทรวงวัฒนธรรม เตรียมเปิดพิพิธภัณฑ์ระดับโลกไอคอนสยามเฮอริเทจมิวเซียม เพื่อเผยแพร่ศิลปะวัฒนธรรมไทย และเป็นพื้นที่แลกเปลี่ยนวัฒนธรรมจากทั่วโลก โดยกรมศิลปากรให้ยืมโบราณวัตถุและศิลปะวัตถุที่เก็บรักษาอยู่ในคลังกลางของกรมศิลปากร เป็นการเพิ่มพื้นที่จัดแสดง และเปิดโอกาสให้ประชาชนทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ ได้ชื่นชมมรดกทางศิลปะวัฒนธรรมของชาติมากขึ้น ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์รุ่งโรจน์พิรมอนุกูล อาจารย์ภาควิชาประวัติศาสตร์ มหาวิทยาลัยรามคำแหง ระบุว่าการเปิดโอกาสให้คนเข้าถึงโบราณวัตถุและศิลปะวัตถุได้ง่าย เป็นเรื่องที่ดี โดยเฉพาะการจัดแสดงในที่ที่มีผู้คนพลุกพล่าน น่าจะตอบโจทย์ได้เป็นอย่างดี
ระบบการจัดพิพิธภัณฑ์บ้านเราเนี่ยยังยึดติดกับระบบโบราณอยู่ก็คือว่าตั้งเอาไว้แล้วก็ให้คนมาดูเอง แต่เราเนี่ยไม่เคยที่จะออกจะไปโปรโมตตัวเองว่าตัวเองมีอะไรเกิดขึ้น จริงไหมครับ ถามว่าคนในกรุงเทพนะครับหรือคนในประเทศไทยรู้จักพิพิธภัณฑ์พระนคร หรือรู้จัก พารากอนมากกว่านะครับก็ต้องรู้จักพารากอนมากกว่า ดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดเป็นการจัดเพื่อให้ประชาชนรู้นะครับก็ควรจะบุกไปถึงที่ที่จะเป็นแหล่งชุมชน เพราะอย่างเรื่องแบบนี้เนี่ยเมืองนอกเมืองนาเขาก็ทำกันมานานแล้ว
โบราณวัตถุและศิลปวัตถุที่จัดแสดงอยู่ในพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติทั้ง สี่สิบเอ็ด แห่งของกรมศิลปากรมีจำนวน สามหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยหกสิบเอ็ด รายการ ในขณะที่ยังมีโบราณวัตถุและศิลปวัตถุไม่ได้จัดแสดงและเก็บรักษาอยู่ในคลังกลางทั้งหมด หนึ่งแสนเก้าหมื่นหกพันเก้าร้อยแปดสิบเอ็ด รายการ ดังนั้นการให้ยืมโบราณวัตถุและศิลปวัตถุที่เก็บรักษาอยู่ในคลังกลางไปจัดแสดงเป็นการชั่วคราวถือเป็นการเผยแพร่มรดกอันล้ำค่าทางประวัติศาสตร์และวัฒนธรรมของชาติไปสู่สายตาชาวโลก
ผมยังคิดว่าความคิดเนี่ยถูกต้องแล้ว คือต้องบุกไปหาสู่ตัวชุมชนให้ชุมชนข้างนอกเขารับรู้ ไม่ใช่มาจมอยู่ในให้ฝุ่นมันจับอยู่ในพิพิธภัณฑ์พระนคร
การเผยแพร่ความสำคัญของศิลปวัฒนธรรมให้คนได้รับรู้ เป็นอีกหนึ่งทางที่จะทำให้ผู้คนตระหนักถึงการอนุรักษ์สืบสาน เพราะเมื่อทราบถึงความเป็นมาและความสำคัญของสิ่งที่มี การคงไว้ให้ลูกหลานร่วมภูมิใจในอนาคต คงไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไป